ตัวในพุ่มไม้
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ออกมาสักพักแล้วผม
จำเลยอยากให้นั่ง
ไม่นั่งไม่นั่ง
ใครไม่รู้ไปไหลดูเลยอยากนั่งแบบวิ่งวิ่งวนไปวนมามันรถ
หายแล้วเหรอเหลือแค่ซ้ำใน
มีชัวร์ กูโดนแป๊บ
ข้างหน้ามันเป็นบ่อนี่ไงบ่อก
ลิ่นเท้ามันเปิดทรายด้วยว่ะน่าเป็นพวกกินพืช
หมกดีจริง
โอ้ยเหี้ยรู้รู้ดีจัง
แป๊บนึงนะ อืมมันเดินเท้าซ้ายมากกว่าว่ามันขาหักตัวหนึ่ง
ขาหักตัวหนึ่งเหรอ
นักแกะรอย
ก็เพกก็เพกข้างไหน
น่าจะข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ขามันซนข้างหนึ่งเดินตกเขา
มันน่าจะ
เป็นดิโลตัวเต็มวัยสีดำสีแดงอีกตัวหนึ่งสีขาว
ตัวผู้
เมื่อกี้บอกกินพืช ดีโลดีโลกินพืชเหรอ
ระบบลวน
สเตโกตัวเพศเมียเต็มวัยสี่ห้าเปอร์เซ็นต์
เต็มไปสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เต็มยังไงวะเนี่ย
ในท้องหรือเปล่าแบบกินข้าวมาสี่ห้า
แต่ไม่เป็นไรเราไปนี่เราไปที่ถูบิโอก่อน
มีเจ้าหน้าที่อยู่ไหมข้างในอ่ะศูนย์อพยพอ่ะ
ผมตรวจก่อน
โดนตรวจ
จริงจังหน่อยพี่เราออกไล่อยู่พี่
อย่างนี้มันเป็นที่กินของของกินพืชอ่ะเนี่ย
พี่หยองว่าเธอไม่จริงจังอ่ะเออ
อาหารกินพืชเต็มเลยว่ะ
โรดไว้
อืม
วันนี้เอางี้วันนี้ให้จอกหย่องเป็นจ่าฝูง
ได้พี่
อุ้ย
หวัง
เออสั่งเลย
ในที่สุด
นี่แหละที่แย่งมาโดยตลอดได้เป็นแล้ว
ตั้งแต่วันที่เราฆ่าวันนั้น
อืมที่เราสังหารในวันนั้นน่ะ
ไม่อุบัติเหตุแล้วผม เราเข้าเขตสงครามแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นนะจำไว้ให้หนีก่อน
ตัวเราเป็น
แผนหนึ่งฟังนะแผนหนึ่งคือหนีไปทางเดียวกันถ้ากูบอกแผนสองคือคนละคนละทิศคนละทางเลยเตลิด
ไอ้ยังไม่มีแผนสู้เลยเหรอวะ
ถามเลยกูกูเตรียมตัวเตรียมการกันมาชั่วโมงกว่าเนี่ยเพื่อมาหนีนะพี่หยอง
เพื่อมาตะเลิดเหรอพี่
เจอ
เฮ้ย
นั่นไงข้างหน้าเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็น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 
เซอร์เซอร์
กี่แล้ววิ่งออกนะจู่โจม
บุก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 
กินออกกินออก
เอาตัวกระโดดออก
กินออกกินออก
ออกเอาหนึ่งแล้วเลือดออกหนึ่งตัว
อย่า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 ไป
คาโน่เป็นคาโน่อย่าไปอยู่หน้ามันนะมันวิ่งพด
เอาเอาตัวที่เลือดออกนะดูไปด้วยดูไปด้วย
ไอตัวไอตัวเครื่องเครื่องจากไรปะเครื่องจากไรปะ
ใช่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 
ไอตัวขวาปะ
ตามอยู่ตามอยู่เครื่องจากไรเครื่องจากไรพี่หยองเอ้ยเอ้ยกูตกหลุมผิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสาตกหลุมมาเปล่าเสาตกหลุม
ตาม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 กินเรื่องเดียว
ตามอยู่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 ตามที่มันเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
ไอตัวนี้ตัวนี้
ตามไปเรื่อยตามไปเรื่อยตามไปเรื่อย
ตัวนี้ตัวนี้
มันจะไปหาฝูงขวามือ
ตอนตอนตอน
ไอตัวตัวซ้ายนี่เลือดไหลตัวซ้ายนี่เลือดไหล
โดนชนอ่ะ
แค่โดนชนอ่ะไม่ใช่เวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่ตัวนี้เลือดไหลตัวนี้เลือดไหล
มันชนกันเองปะ
ชนกันเอง
ไม่มันมันมัน
เออมันชนกันเอง
มีตัวเล็กมีตัวเล็กเดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวเต็มไม่น่ามันก็หมด
บิดเอาเอาบิดนี่แหละ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แล้วตามตัวไปอยู่ตามไปอยู่มาแล้วมาแล้ว
ตามไป
รอริมน้ำรอริมน้ำ
ค่อยตามไป
ตามไปเลยตามไปเนี่ยมันบีดแล้วมันวิ่งอย่างเงี้ยมันตายได้
มันว่ายน้ำครับเฮีย
อุ้ยเชี่ยมันว่ายน้ำว่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าข้ามตามเหรอ
รอรอดีกว่า
ข้ามไม่ว่าน่า work นะเฮีย
ไม่ได้ไม่อย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยง
ไม่ work ไม่ work
แต่รอไม่ข้ามไปก่อนแล้วเราค่อยตามไปแล้วเพราะมันติดบีดอยู่แล้วนั่งรอเลย
เฮ้ยขวามือมีเอ่อ raptor เหมือนกันแต่คนละฝูง
พี่พี่พี่พันระวังระวังนะพี่
ระวังนะพี่
ถ้าข้ามถ้าข้ามเราข้ามงี้ก็ได้นะ
เนี่ยกระโดดข้ามได้นะนู่นนะ
เออข้ามงั้นใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันนั่งปะดูก่อนใครไม่เหนื่อยตามไปด้วยมันวิ่งมันเดินมันเดินตัวไหนวะ
เนี่ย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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
ข้างหน้าปะข้างหน้าปะ
ใช่มันหันหน้าใส่พี่นะเออเนี่ยเนี่ยในในพุ่มเนี่ยในพุ่มในพุ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สวย
บีดปะบีดปะเดินพร้อมกันเดินพร้อมกัน
เหี้ย
ตามไม่ได้หมดตามไม่ได้หมด
โดดให้โดดให้โดดแล้วขออยู่ขออยู่โดดโดดตัวนึงโดดตัวขอยตัวนึงขอยตัวนึงขอยตัวนึง
ขอโดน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 
สวย
กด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 โดดสั้นโดดสั้นอย่าโดดยาวโดนเพื่อน
รอรอรอมันเจ็บอยู่
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ออกมาถอยพักนะผมผมถอยพักนะพี่ติ๊กผมถอยพัก
ต้องโดดพร้อมกันอ่ะใครมีโดดบ้านโดดไปเดี๋ยว
พี่พี่พี่บิดพี่บิดพี่บิด
โดดพร้อมกันกดมันลงได้ปะ
เต็มหน้าหมดว่ะ
ผมพักอยู่นะผมพักอยู่นะ
มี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 เข้ามา
ถอยมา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 ก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ที่เหลือที่เหลือต้องโดดนะที่เหลือกัดเอาที่เหลือกัดเอา
ต้องโดดนะเก็บ stamina นะ
ถ้าโดดโดดโดนเพื่อนโดดโดนเพื่อน
มีใครมีโดดบ้านโดดพร้อมกูหน่อย
เดินไม่ได้เดินไม่ได้
โดดสั้นนะโดดสั้น
กัดอยู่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 
เฮ้ยแต่มันบีดแล้วไม่ต้องไม่ต้องรีบก็ได้นะมันบีดแล้ว
ล้ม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 
เอ้ยกัดน้อยกัดน้อย
ตัวตัวตัวบีดในป่าเห็นไหมตัวบีดอยู่ในป่าอีกหนึ่งตัว
ถอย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 
ถอยถอยเต็มหน้าหมดเต็มหน้าหมด
ถอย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 มันบีดแล้วถอยถอยไปนั่งไปนั่ง
ให้นั่งอย่าให้นั่ง
เดินตามไปเรื่อย
ใครใครใครไม่เจ็บมามามานี่
แล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
เอาคน
ใครมันบวกเรามาช่วยดิ
พี่พี่หยองพี่หยองถอยถอยถอยพักมาพี่หยองถอยพักมาผมผมผมเดินรอให้
ตัวไกลตัวไกลตัวในพุ่มไม้
สวย
ดูดูดูตัวนอกด้วยนะลงลงลงมันพุ่งลงมา
ใครใครใครก็ได้ล็อกตัวให้หน่อย
ไปลิน
ใครใครดูตัวล็อกให้หน่อยใครว่างอ่ะว่ามันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่อยู่ขวามือพี่หยองขวามือขวามือขวามือข้างบน
เออดูดูไว้แล้วเรา
มีนั่งตัวหนึ่งเห็นปะมันล็อกผมตัวนะมันล็อกมันล็อกมันล็อกผมอยู่นะ
เฮ้ยมาอีกสองตัวนะมาอีกสองตัวนะคนละฝูง
ไม่ได้แกไม่ได้
ไม่ได้
ร้อยร้อยร้อยพี่ซี่
ได้สามตัว
อย่าวิ่งอย่าวิ่งไปตรงวิ่งให้มันไม่นั่งเฉยๆพอ
ปนเฉยคอยปนมันคอยปนมัน
มันเจ็บมันเจ็บมันโดนเขาก็ไปทิ้งไหนไหน
ไม่เห็น
ยัง
จำเลยอย่าให้นั่ง
ไม่นั่งไม่นั่ง
ใครไม่รู้ไปไหลดูเลยอย่านั่งแบบวิ่งวิ่งวนไปวนมามันรถ
หายแล้วเหรอเหลือแค่ซ้ำใน
ลองโดดออกแล้วมันกัดเองมันชนเองมันชนเองมันชนเอง
ไม่ไม่โดนไม่โดนพี่
พอเรากัดไม่แรงเว้ยไปพอเรา
เดินเดินวนไว้อ่ะกดดันมันไว้ มันจะแบบ
ให้ให้
เสียสมาธิ
ทิศอะพี่มี โอ้ยนั่ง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 ตัวหนึ่ง
สวย
ยืนละยืนละยืนละ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งละนั่งละ สวย นั่งอีก มันเล่นมันล้อหลอกสวย
กินกินกิน
ออกออกสวย
ออกออก
ไม่กูกระโดดไปกบเลยกระโดดก็โดดเลยทีเดียวไม่โดดย่องย่องย่องเลย
มันจะได้ขิดไม่ได้
นั่งนะ สวย
ไอ้
เฮ้ยเตรียมเตรียมเกาะห้องกันนะหนึ่งสองสามเกาะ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 เร็วเกาะเร็วเกาะเร็ว
สวย
กดเลยกดกด
ล้มไหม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 
หัว
กดหน่อยเกาะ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 ที่ขวาค้างไหมเร็วเกาะตัวนึงเกาะหน่อยเกาะหน่อย ขี้ขวาโดนขี้ขวาโดน ล้มล้มล้ม
สวย
กัดอยู่กัดหัวกัดหัวกัดหัว
หัวกระโดด
ตาย
ตาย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 
มาหนึ่งกูดูก่อน
ไป
กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวหิวตาย
รีบกิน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 
มาแล้วถอยถอยถอยมาแล้ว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 
นี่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 
เลยเลย
นี่นี่นี่คนที่คนที่คนที่
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำตกลงน้ำ ตกลงน้ำเชื่อกูมันเร็วกว่า
ไม่เป็นไรกูกูไข่ได้โอ้โหกูโดนไล่ว่ะ
กูไก่ได้ไหมกูเป็นตัวเมียกูเป็นตัวเมียแต่ว่ากูยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ลงน้
ำน้ำของเราเลย
นี่นี่นี่ไป
นั่งเกาะกลางนั่งเกาะกลางนั่งเกาะกลางฟังนั่งเกาะกลาง
เฮียโดนเติร์ดไอ้สัส
แป๊บนึงนะมามามาตรงอื่นได้ไหมพี่ผมกูแรปเตอร์เข้าอ่ะเข้าป่ะ
ไม่ไม่ไม่เข้าหรอปะ
ดูดูไว้
สวยสวยเล่นดีเล่นดีแจ๋วแจ๋ว
แดงแดงนี่แดง
มาเรามาเราเราฝั่งนี้ก็ได้นะเรามาฝั่งที่กินน้ำอ่ะ
ที่ผมเสียไอ้เข้เหมือนกันนะอาจจะมีนะคนมันเยอะอยู่
ไอ้เอ้ย
ตัว
ตัวตัวตัวอะไรอยู่ข้างหลังไอ้ไอ้แม็กข้างหลังอะข้างหลังเลยอะตัวอี้ข้างหน้าเนี่ย
อะไรไหน
ไหน
ไหน
เนี่ย
ไหน
เออเออนี่ไงตัวอะไรอะ
เนี่ย
แรปเตอร์แรปเตอร์ตัวเล็กปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินเพิ่งกินเพิ่งกิน
เฮ้ยเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่แรปเตอร์ไม่ใช่แรปเตอร์ไม่ใช่
ใช่เหรอโอเคงั้นใครหิวกินเลย
ไอ้ของกินของกินเลย
พี่ดูดูดูก่อน
ดูก่อนดูก่อนใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่แขนยาวนี่จะทูดอนมั้ง
ทูดอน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 ตามันขาวพี่เห็นปะ
เออเออ
เออ
กินเลยกินเลยขอขอคำนึงนะ
ไอ้กูไม่หิวกูไม่หิวกูไม่หิวไม่กินหรอก
โอ้โห โอ้โหกูขอมากกูขอมากกูขอมากกดอีกเลยโอเคโอเคโอ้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 
เอาเลย
กินไม่
ไอ้เหี้ยอ้วกอ้วกได้ไงวะ
ไอ้ตรงไอ้ตรงข้ามมีหมูอะฆ่าไปแล้วอะไปกินได้นะ
ไอ้เหี้ยผมอ้วกว่ะ
มันน่าจะทูรอนตัวเนี้ย
โอ้ย
กินโดนก้างกินโดนกระดูก
กระดูก
อ๋อกูไปกินคนสุดท้ายได้กระดูกไอ้เหี้ย
ที่หายแล้วมันมีนี่ตรงไหนวะพี่หยองไปหาก่อนไหม
ผมว่าไปหาอะไรกินก่อนไหมมันไอ้ไอ้ตี้นี้มันน่าจะฆ่ากันนาน
ตรงข้ามมีหมูหมูป่าไงที่กระโดดไป
กินหมูป่าได้ไปไปไป
เออ
เอาตัวรอดไม่ได้ ขาหัก
ล้างตัว
ไม่ไป
เคลือบช็อกโกแลตบับบีด
ขำอ่ะกระโดดยังไงตกที่เดิม ตัวเด้งเลย
สเตโกนะเอานึกว่าเซรานึกว่าเซรา
ผมคิดถึง Zoey ดีจีนะครับจากคนดูโอ้โห
เอ้ยมันพิมพ์อะไร
คิดถึง
กูจ็อบ
โอ้โหหมดละ
เอาไป
ไหนนี่
เอาไปฝากนู่นเอาไปฝากนู่นเอาไปฝากไอ้
ไปฝากพี่แบร์ปะ
เอาแล้วแดกทำไมเอา
ติ๊กเฮ้ยติ๊ก
ข้ามข้ามได้ข้ามได้เอามา
ข้าไปสิ
หิวเหมือนกันน่ะ
โอ้หิวเนาะ
โอ้ยติ๊กเอ้ย
หิวเหมือนกันหนอ
อยู่เหมือนกัน
มึงก็ไปแดกตัวใหญ่สิมึงก็ไปแดกตัวใหญ่ข้างหลังอ่ะ
มีเหลือไหมมีเหลือไหมมีเหลือไหม
มี
แล้วใครเลือดออกอ่ะเอาบี
แป๊บหนึ่งนะกูรู้สึกว่าสีมันคุ้นว่ะเหมือนไอ้ที่เราโดนมัน
แล้วก่อนแล้วก่อนดูบีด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 ตัวไหนบีดตัวไหนบีด
เออเออตัวเขียวบีดตัวเขียวบีด
ตาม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 เลยตามเลยมันวิ่งด้วยเนี่ย
มันมันไหลมันตัวเมียมันอาจจะไม่ใช่บีก็ได้
แม่งโดนงับตูดแม่งโดนงับตูดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสวนมันสวนนะพี่หยอง
เออ
ระวังระวังระวัง
ไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วบีขนาดนั้น
โอ้ยพี่หยองพี่หยองระวัง
ไอพี่พี่
ไอ้ไอ้ตัวดำไปไหนวะมันวิ่งไปทางเนี้ยแป๊บนึงคน
ตามตัวดำไหมว่าใครมีใครตามตัวดำอยู่ไหม
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ตัวไหนไปที่เจอปะผมไม่เจอนะตัวดำอ่ะ
อยู่หลังไอ้หยองเนี้ย
ไม่นี่ตัวเขียวนี่ตัวเขียว
ตัวเขียว
ไม่ไม่เอาเขียวตัวเดียวเลยเปลี่ยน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 
โอเคโอเคตามมาเขียวตามมาเขียวชื่อผมชื่อผมชื่อผม
จะได้ไม่ต้องแยก
แป๊บนึงนะแต่ว่าผมผมเจอรอยเลือดตัวดำว่ะเอาไง
ทางมันทางมาเอาตัวเดียวก่อน
ไม่เป็นไรมันต้องกลับหาเพื่อนอยู่แล้วใจเย็น
อิ่มอิ่มทั้งฝูง
ล่อให้ล่อให้มันตามหนูพี่อุ้ยไปไหนวะ
ไม่เป็นไรเลือดมันไหลเรากดตามเลือดได้
เอ้ยอุ้ยเอ้ย
เฮ้ยกระโดดกระโดดเฮ้ยพี่หยอง
กูบีด
เออเออ
บิดบิดแยก
ดีก่อนดีก่อน
อย่าบีดหมดนะอย่าบีดหมดนะ
ชื่อกูนะตามให้หน่อยตามตามให้หน่อยนะกูจะไปนั่งพาระตามให้หน่อย
ไปไหนแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่ชื่อผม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 พี่หยองพี่หยองมาจอพี่พี่หยองมาจอพี่ สวย
อุ้ยเอาตกเขาตาย